ธนาคารนี่
โอ้ยพี่เกือบบัมพี่อ่ะ
ลงไป
ลงไป
เดี๋ยวตันลงไปซ้ำ
มีตัน
ไป
สาม
เฮ้ยนิวตันโทษ ตาย
ตายแล้วหอ ชนในแบ็กอะชนในแบ็กพยายามชนในแบ็ก
พังแล้วพี่พังแล้วพี่
มาช่วยหน่อย
เตรียมซ้ำเตรียมซ้ำ
ไม่ได้โชค
ทางอะไร VIP ล็อกรถลงแล้วก็ล็อกรถ เอสกายล็อกขึ้นรถพี่วนไปเร็ว
มันมาแล้วมันมาแล้วพี่ เรารถมาเรารถมาเรารถมา
สามแล้วคนนึงเดี๋ยวไม่เสร็จอยู่ตันระวัง สวย
เล่กินข้าวไหม
เรียบร้อย อีกเดียว ไหว
พี่ลี่ พี่ลี่ยังจะปล้นอีกเหรอ?